สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการ
สวัสดีครับ ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะครับนะสำหรับรายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานในรายการทุกรอบ กดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น อืม นะ และตามด้วยคำถาม ถามได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานในรายการทุกรอบ และผมครับอาจารย์ท๊อปครับผู้ดูแลรายการมาเหมือนเดิมทุกรอบ
มาค่ะ
นะกดแชร์ออกไป นะ
คนละ
เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์ นะ เมื่อแชร์แล้ว ก็ตามด้วยชื่อเล่น อืม และตามด้วยคำถาม เข้ามากันได้นะครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถาม
ค่ะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว แชร์แล้
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
ว
พิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ ว
ชื่อเล่นคำถามนะคะ แต่ว่าก่อนพิมพ์นะคะ ต้องกดไลค์กดแชร์ให้เราก่อนนะคะ
เอามาแล้วสองคนมา
แชร์แล้วบิวใช่ไหมคนแรก แชร์แล้วบิวความรักสถานะมีแฟนแล้ว
ไพ่บอกดีครับไปไปมามากันหรือเปล่าหรือไง
รักกันดีรักกันดีนะคะเขารักคุณ
มีเมตตามหานิยม
รักกันเข้าใจกันแสดงความเป็นห่วงเป็นใยหวังดีต่อกันนะคะอ่ะโม ที่เขาทักมาแล้วหายไปหมายความว่าไงคะ
เขามีปัญหาอยู่ครับตอนนี้ครับ
เหมือนทะเลาะกับใครอยู่นะคะ
มีปัญหาอยู่
หรือคุณทะเลาะกับเขาไหมก่อนที่เขาจะหายไป
โดยที่มีท่านอาจารย์เออ
ไพ่บอกว่าเขา มีเรื่องทะเลาะนะคะ
มาดูแลในรายการทุกรอบ
ขัดใจกันหรือว่าขัดแย้งกันหรืออะไรอย่างเงี้ยกับใคร
กดแชร์ออกไป
กับใครกับคุณหรือเปล่าหรือว่ากับใครนะคะ
เพียงคนละเก้าพัน เการ้อย
อืม้ อะไรไอ้เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้านี่คืออะไร
อ้าวก็เหมือนกับตำนานไง
แชร์ไปนะคะ คนละกี่แชร์ก็ได้แต่ถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถามต่อหนึ่งเพจนะคะ เราทำสามเพจเลยนะคะ เมื่อกี้นี้เราทำจบไปที่เพจสหวิทยาโหรานะคะ คลิปนี้มาจัดที่เพจชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าจบรายการนี้แล้วเราจะไปต่อที่ เพจยิปซีโอสิริกรค่ะ วันหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดใครติดตามเราสามเพจก็ได้สามคำถามเลยนะคะ เพจละหนึ่งคำถาม
กดแชร์ออกไปครับ
ค่ะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะ กดไลค์กดแชร์ เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้
ชื่อเล่นคำถามค่ะ
ว
ฮะ อ๋อ อ่ะ ข้างหน้านี้เราจะดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปนะคะ การงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ สุขภาพ การเดินทาง การศึกษา ดูเพียงแค่สามวันเท่านั้นนะคะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายในสามวันแน่นอน และเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียงสามวันเท่านั้นนะคะ และสงวนไว้สำหรับดูส่วนตัวมีค่าครูนะคะสำหรับ ไพ่เทพพลังจิต และตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ สามารถดูไพ่ยิปซีอย่างละเอียดได้ด้วยนะคะ เลือกเอาได้ค่ะว่าจะดูไพ่ยิปซี ไพ่เทพพลังจิต ตรวจองค์ตรวจเทพนะ แต่ดูส่วนตัวเท่านั้นมีค่าครูนะคะ ทักแชทมาได้ถ้าสนใจนะคะ อ้าวโอ้คนนึกว่าใครถามโถ่ไอ้ท็อป
อย่าลืมครับคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ กดแชร์จนมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อแล้วมาถามกันได้นะถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถามนะครับจาก เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เข้ามากันได้ครับนะ เร็วนะ มาแล้วมา
แชร์แล้วค่ะเกต เอกสารที่ส่งไปจะผ่านสำเร็จด้วยดีไหมคะ
ดีครับมีเมตตามหานิยม
มันเหมือนต้องยังไงไม่เลือกเงินใช้เงินจ่ายเงินอะไร
ใช่ประมาณนี้แหละอ่ะมา อ่ะท่านอาจารย์โอเข้าใจถูกต้องแล้ว
แชร์แล้วค่ะ ฝนวันที่หนึ่งนี้จะมีโชคถูกหวยไหมคะ ไม่
ไม่มีนะมันเป็นไพ่ดาบ อย่าลืมครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ
คนละกี่แชร์ก็ได้ค่ะ แต่ถามได้คนละหนึ่งข้อ
มาแล้วนะ
แชร์แล้วค่ะ ตาต้าใช่ไหม
อืม
ยี่สิบเอ็ดนะคะ แฟนชื่อฝนที่อยู่ด้วยกันตอนนี้เขาจะฝึกงานจน เขาจะฝึกงานจบแล้ว หลังเดือนมีนาคมเขาจะกลับมาหาเราไหมคะ
คือมันเป็นคำถามเราดูแค่สามวันครับเราไม่ได้ดูถึงมีนาเราดูแค่ว่าเราดูแค่ว่าปัจจุบันปัจจุบันนี้เป็นยังไง
ใช่ สามวัน
ก็ยังดีครับมีเมตตามหานิยม
ก็ยังรักกันดีอยู่สามวันนี้ดูแค่นี้นะคะ
ยังวนเวียนกันอยู่นะอืมดูแค่สามวันนี้
เพราะว่าตามกฎเราเราเพิ่งบอกไปเองว่าเมื่อกี้บอกแล้วว่าดูเพียงในสามวันนะคะ
เราดูแค่สามวัน ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ครับที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกร อภิรัตน์นะครับเบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอ สิริ หนึ่ง ห้า และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก ครับ นะ ไปไปเปิดประตูให้แกหน่อยเลยไป อ่ะเราดูนี่ก่อนนะ
ดิววันที่หนึ่งจะถูกหวยไหมคะ ควรเสี่ยงเลขไหนดี โอ้โห ขนาดนั้นเลยอะ
คือเราดูแค่ว่าจะถูกหรือไม่ถูกแค่นั้นเราได้จากงานมากกว่าครับไม่ได้จากการเสี่ยงอ่ะ
ถูกไม่ถูก โชคลาภได้จากงานเหรอ
อืม
เอาเขาถามว่าวันที่หนึ่งจะหูถูกหวยไหมคะ
ไม่ถูกอะครับนะได้จากงานอย่างเดียวครับต้องทำงานถึงจะมี
ค่ะตาต้าขอบคุณค่ะ
นะ
ทำไมเหรอล็อกไว้เหรอ
ใช่เขาล็อกของเขาไว้
ใครล็อก
แม่ อ่ะเหลือเวลาประมาณ
อ้าวก็เขาเขาล็อกเองเขาเปิดได้เองเขาเอากุญแจไป
จะทิ้งไว้ข้างหน้านั่น
อ้าวเหรอ อ้าว
อ่ะนี่ครับนะเข้ามากันได้นะครับนะก็คนละหนึ่งคำถามเท่านั้นสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ซึ่งมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานในรายการทุกรอบก็เหลือเวลาไม่ถึงสองนาทีนะครับนะใครที่จะดูตอนนี้ก็เข้ามาเอามาแล้วพร
พอช่วงนี้แฟนดูเปลี่ยนไปเขามีอะไรปิดบังไหมคะ คืออันนี้
อืม ไม่ดูครับไม่ดูครับไม่ดูคำระแวงครับนะเพราะว่าไม่อยากให้มีปัญหากันพูดตรงๆนะหมอดูอ่ะก็ต้องมีจรรยาถ้าไม่มีจรรยา
ระแวงละ
มันเป็นหมอดูเถื่อนนะครับนะอืม
จริงๆเราก็ไม่รู้ว่าเออเปิดไพ่ขึ้นมาจะเป็นบวกหรือเป็นลบ แต่ว่าถ้าถามมาแล้วมีโอกาสที่จะ
ทะเลาะกันนะ
ทำให้คุณทะเลาะกันเนี่ยเราจะไม่ทำนะคะ เพราะว่า
อื ม
คือหมอดูอ่ะ ไม่ใช่ว่าต้องดูแม่นทุกเรื่องนะ เราไม่ได้ว่าดูได้ทุกคำถามนะ เพราะว่าบางทีเนี่ย ถ้ามันผิดจรรยาบรรณก็ไม่ดูนะคะ แต่ว่าแล้วแต่นะ
ไม่ดูไม่ดูไม่ดู
หมอดูบางคน หมอดูบางคนโอ้โอ้เคยเห็นเขาจัดรายการนะคะ แล้วบอกว่าอ่ะ จะตอบให้ก็ได้ เดี๋ยวจะหาว่าดูไม่ได้ทุกเรื่อง อย่างเงี้ย เอ้ยเราก็แบบ เอ๊ะ ยังไง
ปูเอ้ย
คุณปูต้องแชร์ก่อนนะคะ คุณพรถามใหม่ดีกว่านะคะ ถามคำถามอื่นนะคะ
คืออะไรที่ถามแล้วมันดูสร้างสรรค์น่ะอะไรที่ถามแล้วมันทำให้คนอื่นเขาทะเลาะกันเราไม่ตอบนะ
อะไรที่มันดูแบบนะ กดแชร์ เนี่ยค่ะ คุณปูต้องแชร์ก่อนนะคะ แล้วค่อยพิมพ์ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ คุณปูอาจจะเข้ามาใหม่อะไม่รู้กดนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูก่อนแล้วพิมพ์คำว่า แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ อะไร
เร็ว
ไม่ต้องแล้วพอแล้ว ไม่ต้องไปพิมพ์เยอะท็อปเขารู้แล้ว
มา
บอกแค่นี้ก็รู้แล้วกดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามหนึ่งข้อแบบแบบโพสต์ปักหมุดนะคะ ปักหมุดเอาไว้แล้วค่ะ ดูกติกาได้นะ
ก็เดี๋ยวไปเปิดประตูก่อน
ขังตัวเองซะงั้นเลยเนาะ
อืม
โอ้ เขาคง แก่แล้วจริงๆ
เอาใครถามเขาอะไรเข้ามา มีผู้แชร์
ไหน แชร์แล้วค่ะปู การงานที่กำลังจะไป จะดีไหมคะ จะรุ่งไหมคะ
เริ่มต้นดีครับนะมีเมตตามหานิยม
มีโอกาสมีโอกาสจะพัฒนาไปทางที่ดีนะคะ เจริญก้าวหน้า อ่ะ แชร์แล้วนะคะ มิ้งอายุสิบเก้า ความรักในปีนี้เลยนะเนี่ย
คือเราไม่ดูครับความรักเป็นปี
ปีนี้จะเป็นยังไงคะ โสดค่ะ
ดูแค่สามวันนี้นะโสดนะ
อืม
ไม่ดีครับระวังโดนหลอกครับผมนะสามวันนี้แล้วอายุยังน้อยด้วย นะมีโอกาสที่จะโดนหลอกแทงหลัง
ระวังความรักจะเจอการแทงข้างหลังหรือว่าไม่งั้น
แทงหลัง
ไม่งั้นอาจจะเจอคนม่าย
กระซวกนะครับนะหลังนะครับนะ เรียบร้อยเลยนะระวังนะเจอพ่อไม้แม่ไม้คนที่มีครอบครัวจะมาเยี่ยมมาเยือน
เขาเป็นม่าย
นะ ไม่ใช่เนี่ยแหละ
สิบสิบดาบนี่คือคนที่เคยผิดหวัง
เป็นไม้
ผิดหวังเรื่องความรักมาก่อนหน้านี้แล้ว
ไม้ปลอมรู้จักไม้ปลอมให้ระวังไม้ปลอมตัวมาเอากดแชร์ออกไปสิคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
คือจะบอกว่าความรักไม่ดีเท่าไหร่หรอกแต่ว่าถ้าเกิดจะแก้เคล็ดคือต้องเจอคนที่เป็นม่ายถึงจะดีอะ
มาแล้ว อ่ะมา อืม
ไงอะ
ก็จบแล้วไงไม่มีคนถาม ติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอได้ที่ท่านอาจารย์โอ
Facebook
โอ้ สิริกรอภิรัตน์
เราไม่อ่านก่อนแล้ว
เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไรโอสิริหนึ่งห้า
กดแชร์พิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามหนึ่งข้อสนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ สิบห้านาทีสามสิบนาทีหกสิบนาทีนะคะไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมค่ะ
ตามนี้ครับ แล้วผมครับตามนี้ครับ คือเราดูให้แค่สามวันเราไม่ได้ดูเป็นปีนะเพราะฉะนั้นคุณอะไรเนี่ยชื่ออะไรส้มชื่ออะไร
เขาบอกว่า มิ้งอายุสิบเก้าความรักในปีนี้จะเป็นยังไงโสด
เราไม่ได้ดูเป็นปีเราดูแค่สามวันนี่ไพ่มันขึ้นไม่ดีแค่สามวันเนี่ยดีแล้วถ้าคุณถามเป็นปีๆอ่ะชีวิตคุณจะแย่ยิ่งกว่านี้เราอ่ะพยายามลดให้เอาละเวลาของเราหมดเราจะไปที่ไหนต่อโดยมีท่านอาจารย์โอ
เพจยิปซีโอ้ สิริกรค่ะสถานีสถานีต่อไป
นะ
อืม
นะใครตามกันไปได้นะเอามา
เอามาถามอีกเบสกับคนคุยตอนนี้ชื่ออีใช่ไหมคะ เขาอยากคบกับเราจริงจังไหมคะ
มัน
เหมือนคู่แข่งเยอะนะ
พูดยากอ่ะ มันพูดยากนะ
คู่แข่งเยอะค่ะ
โดยที่มีท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานตีความให้
เขาก็พยายามอยากจะคบกับเราอะไพ่ขึ้นอย่างนั้นอะ
เออนะ อ่ะ เดี๋ยวเข้ามากันได้นะเอามานะกดแชร์ออกไปคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์นะ
หมดเวลายัง
หมดเวลาแล้วไปแล้วนะครับนะ
โอ้ตั้งนานแล้วนี่